สวัสดีก็ดีจักคลิปหนึ่งพี่น้อง ยังอยู่กับรถตัดอ้อย จอห์นเดียร์ CH527 ล้อยาง ไม่ใช่ล้อแข่ง เรียกว่ารถยังปานเอเลี่ยน เบาทุกพี่เบา เอาได้เบานะ เอาไว้เดี๋ยวมันยกล้อ มันยกล้อได้ง่ายเด้ เพราะว่าไอ้หางทั้งหลังนี่มันหนัก มันหนักกว่าข้างหน้าเด้ สวัสดีเพื่อนพ้องพี่น้องชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ เถ้าแก่ก็ขับรถป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนี่ วันนี้ไม่ได้ วันนี้ขึ้นโดรน โดรนแบบโดรนน้อย โดรนเล็กๆ พอแปลงไม่ยาว อยู่กับพี่หลง พี่หลง SM 527 2 ยี่ 2 ยี่ คันนี้ 2 ยี่ คันไปเมื่อกี้นี่ 195 คันก่อนหน้า 22 221 ไม่ใช่ 211 210 มันฝุ่นไหมพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าเขาว่าข่อยถ่ายคลิปขี้คร้านเด้อ มันฝุ่นเหลือเกิน มันเดินตามไม่ได้เด้ เดินตามไปนี่ มันฝุ่นหลายไหม คือฝุ่นหลายแต่ปีนี้ อ้อย แต่เก่ามีแต่อันค่ายนี่ อันนี้ฝุ่นจนบ่เห็นฮอดรถไหม ใบอ้อยนี่เป็นแบบนี้นะ เราเดินไม่ดีนี่ ลื่นล้มเลยพี่น้องเด้ ไม่ใช่ธรรมดาเด้ ใบอ้อย ใบอ้อยนะ หัวทิ่มในรถ 10 ล้อเขาเหยียบเลย ดีเนี่ย ดีแน่ อากาศวันนี้มันเย็นนะ อากาศมืดครึ้มเลย อากาศครึมๆ ครึมๆ เหมือนฝนจะตก ไม่บ่ตกดอก หรือว่าที่ไหนฝนตกกันบ้าง อยู่โซนขอนแก่นไม่ตกเด้อ โซนนี้โซนขอนแก่น เขตอำเภอไหน อำเภอหนองเรือ เอาไปเข้าไซติ โรงงานน้ำตาลมิตรผลหนองเรือ ยินดีต้อนรับชาวไร่อ้อย เปิดฤดูกาลใหม่ ปี 67 คาบปี 68 ไก่เต็มแล้วพี่หลง ก็สิพอดีบ่เบิดดอกแปลงนี่ อ้อยบ่งามพี่น้อง คันอ้อยงามนี่เต็มแล้ว นี่อ้อยไม่สวยเท่าไหร่ แต่มุมนี้ได้การดอก มุมนี้มันแปลงอ้อยบ่ยาวนะ เนาะ มันก็พอเห็นรถเกี่ยวอยู่เด้เนาะ ก็สิตกรถบ่เป็นหยังดอก เมื่อกี้บอกเบิ่งวิธีการตัดหัวงานไปแล้ว อันนี้เบิ่งวิธีตัด ตัดหยัง ตัดหญ้าบัดนี้ทีนี้ เป็นเครื่องตัดหญ้าบัดนี้ ตัวนี้หญ้าเด้ หม่องเตี้ยๆ หม่องเราเกี่ยวนี่ ไม่มีอ้อยเด้ อ้อยบ่งาม สงสัยเพิ่นถามว่าเฒ่าแก่เมื่อกี้ว่าตอได้เป็นตอสามนะมั้ง สิปลูกใหม่แล้ว ตอสามสิ ตอสามตอสี่นะมั้งแล้วว่า เห็นไหม อันเกี่ยวๆ ทั้งนานี่มีอย่างที่มีไปแต่ม้วน ม้วนอ้อยที่มันล้มมา อ้อยมันล้มมันจะม้วนขึ้นมา มันล้มมาด้านข้าง แต่ว่าอ้อยน่ะคือ มันตัดแล้วมันจะตัดให้มันหมูบลงไป แล้วก็มันจะมีตัวปั่นขึ้นมาสับ หม่องตัดกับหม่องสับอยู่ใกล้ๆ กัน ผมว่าผมไม่ขมุดกระเบื้องแล้ว เข้าไปดูแล้วใบตัดกับใบสับนี่อยู่ใกล้ๆ กัน ห่างกันประมาณวาหนึ่งใต้ท้องนะ มันจะอยู่ใต้ท้องตรงช่วงล้อหน้า ตรงช่วงล้อหน้าขึ้นไปตรงกลาง กลาง กลางๆ พอดีเลย ใบตัดเนี่ยจะตรงฝุ่นขึ้นนะใบตัด ไอ้ใบสับอยู่ตรงช่วงล้อหลัง ไอ้หมุนๆ ข้างหน้านี่ก็คือโตล้มอ้อยซิเด้ ไม่ได้ใบตัดให้บ่ อยู่ตรงกลางพอดีเลย ไอ้น้ำๆ อยู่กลางก็คือม้วน เพื่อดึงอ้อย ดึงอ้อยเข้าไปหาตัวสับนะ อันนี้คนงานเก็บอ้อยนี่ เก็บอ้อยใช้เก็บอ้อยนี่เด้ ซึ่งมันยืนยังอยู่นี่ ต้องตามเก็บ เพราะว่ารถเข้าใกล้บ่ได้ อันไหนที่มันล้มมันหยัง ฝุ่นนี่สุดยอดเลย ยังบ่เต็มง่ายเพื่อน เพราะว่าอ้อยบ่งามกับรอบมันตัน อันนี้แห้งตันกันนี่ เห็นบ่นี่ เป็นหนองสา หนองสาสองหนองสิ อันนี้ก็สาหนึ่ง อันนี้ก็สาหนึ่ง นี่ ที่เพิ่งนี่ เห็นบ่ ไปกูมาแล่นวนอยู่นี่ แป๊บเดียวเสร็จสุดแล้ว คายไหมพี่น้อง เขาเริ่มคันคอแล้ว เขาเริ่มคายแล้ว เขาเริ่มสิเกาอยู่ยักแล้ว เริ่มสิคันแล้ว มารอบนี้เบิดเลยลูกพี่เอ้ย นี่ลูกพี่สิดันมันเบิดแล้วอยู่ทางใต้นี่ แล้วลูกพี่กลับขึ้นมาบนก่อนเนาะ เนี่ยมันเหลือบ่ลอย มันเหลือสองแถวในทางใต้นี่ เอาไงลูกพี่ แล้วรถตัดมันคือบังรถตัดจนบ่เห็น เดี๋ยวแกก็สิซอยจนเบิดว่าเกินสองแถว มันเหลืออยู่สองแถว เอา เนี่ยมันเหลืออยู่สองแถวตรงแกตัดเนี่ย ลงมาทำไมล่ะ เนี่ยหารถเกี่ยว รถเกี่ยวไปใส่วะละวะ หนีจากข่อยแล้ววะ นึงบ่หนีดอก เขากลับลำซื่อๆ มันแปลงสั้นๆ นี่ติ แห่งใดนี่ บ่ได้เที่ยวกลับแต่รถติ สาสองหน่วยก็น่าสิถมซะเนาะ บ่รู้ขุดตัดได้หยัง ซ้ำนี่มันบ่ยากนำนาเขาเจ้าอีกแล้ว <laughs> มาถ่ายคลิปบ่ถ่ายซื่อ มาหายากนำไฮ่นำนาเขาเจ้า เดินจนเจ้าของนาเขายังบ่ยาก ยังบ่ยากนำนาข่อยอยู่ว่าเด้ มันบ่ได้กินได้เท่าไหร่ มันกินเทื่อละคลองเด้ รถตัดนี่ อันนี้เขาจะปลูกอ้อย เขาจะกระปลูกสลัดเด้ เขาจะปลูกคลองหนึ่งเขาจะปลูกสองแถวนะ เผื่อรถตัด ใส่ปุ๋ยก็ใส่ง่าย เดี๋ยวรอลูกพี่แกขึ้นมาก่อนเด้อ มา ลูกพี่ขึ้นมา ระวังดีๆ ตกสาเด้อ อุ้ย คักก็รถแมคโครตักดินหว่านอีก เฮ็ดไงนะ มา ขึ้นมา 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 พากันขึ้นมา แปลงนี้ได้ให้มาสั่นเลยลูกพี่ สิบ่ได้ถอยรถ เดินหน้าถอยหลังเอาบ่ แต่รถตัดตี้เนาะ เนี่ย รถตัดก็บ่ต้องกลับแล้วรถ ถอยเอารถ ถอยเสียบ ถอยเสียบไปเลย ถอยไปเลยพี่ แม่นบ่ สิถอยเสียบ ถอยเสียบคือข่อยว่าบ่ โอ้ย ส่ำนี้สิเปิดหน้าอยู่ ต้องกลับรถยากอยู่บ่ ส่ำนี้หนึ่งนะ ถอยเสียบ ถอยเสียบขนาดที่ได้อยู่เนาะ ถ้าเป็นผมขับมา ผมสิถอยเสียบ ถอยเสียบมาเลย โอ้ บอกด้วยลูกพี่เด้อ เออ จะคือบ่ เนี่ย แล้วยังสิกลับรถอยู่ นึกว่าถอยเสียบรถเนาะลูกพี่เนาะ ไปใส่ แล่นวนโลดติ แล่นวนอยู่ปานหมาบ้า บัดนี้มันสั่นคักเลย ทำไมไม่ถอยเสียบ ถอยเสียบเลยลูกพี่ เออ แผลยกล้อได้ ถอยแต่ละบาด เบรกแต่ละบาดนี่ แผลยกล้อเด้ ไปได้ใดลูกพี่ วงลูกพี่จะสิไปไล่ใด จะเที่ยวแบบใด จะไล่ขวางสิ ไล่สิ ไล่สิลูกพี่ ไล่เลย โอ้ ก็สั่นๆ มันเห็นอะไรเนาะ มันตัดไม่เข้าบ่ลูกพี่ สวนร่องมันบ่เข้าเด้ บ่ร่องมันไปไล่นี่ เฮาสวนมันบ่เข้าเด้ มันไม่เข้าเด้ ไม่เข้าปากมัน เข้าบ่ เข้าปากให้เจ้าบ่ มันบ่เข้าปากให้เด้อ มันตัดอยู่ มันบ่เข้าปาก ถ้าสวนร่องแบบนี้ไม่ได้การเด้อลูกพี่เด้อ เอาไปเทก่อนบ่ เอาไปเทก่อน บ่เทบ่ยอมบ่ ทำไมกัน คือสั่นแท้ร่องมันที เอา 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 เอาบ่ ดับรถได้แล้วมั้งลูกพี่แม่นบ่ น่าจะถอยเสียบได้ละบาดนี้ เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแท้แปลงนี้แล้วว่า ตัดร่องอยู่ประมาณนี้แหละ ก็จะโยกเยกโยกเยกหน่อย มองเก็บอ้อยเก็บเดี๋ยวบ่หลายเด้อ ที่เก็บอ้อยเก็บเดี๋ยวประมาณสัก500 กิโลที่ผมว่าล่ะ เนาะ อะไรได้อีกพี่ เอาไปเทก่อนบ่ เทก่อนไหม เทก่อน เทก่อนเทก่อนเลย ว่าเบิดแล้ว เดี๋ยวหอบนึง เอาแบบไหนลูกพี่เอานาได้อีก ที่แบบที่ถอยเดินนาถอยเสียบถอยเสียบเลยถ้าเหลือนี่ เหลือไม่เยอะ ไปเลยลูกพี่ไปเลย สายไฟลูกพี่เด้อ สายไฟลูกพี่นะ สายไฟลูกพี่สายไฟเด้อ กลัวสายไฟดิ เดี๋ยว เรื่องลูกพี่เลย สายไฟลูกพี่สายไฟนะ เด้ ทำคู่บาทเด้เพราะตัวต่อนี่ล่ะ บาทนี่ก็ทำ โอ้ยจะตายพอดีเลยผู้ไทยเดี๋ยวตายตายตาย เปลี่ยนทางไหมเปลี่ยนทางไหม ไว้ดอก คลิปนี้จะยาวหน่อยนะพี่น้องนะเพราะว่าจะใกล้สิเก็บแล้วงานแปลงนี่ บ่เต็มก็สิแล่นเสือบ่แปลงพุ่นละใส่มันไม่เต็มแปลงไม่บ่เต็มเลยบ่เต็มเที่ยว ไม่เต็มเที่ยวดีเท่าไหร่ บ่เต็มใช่เลยยังอยู่เลยยังบ่เต็ม จอดท้ายนี่ลูกพี่บ่ต้องเดินนาไปใช้ดอกเจ้า ตกสาด้วยลูกพี่เด้อ เอ้ยมันมีสารหนึ่งอยู่นี่น้อยๆสั้นๆนี่พ่อเจาะนี่ ไปใส่ลูกพี่ ไปไหนลูกพี่ จะมาใส่ จะไปใส่ลูกพี่ ไปใส่บาทนี่ ไปใส่บาทนี่ สายไฟเด้อลูกพี่เอ้ย แต่เบื้องถอยรุ่นสายไฟลูกพี่เรา อันนี้ก็จะถอยมาหยังดอก บอกให้บอกว่ารถสิบล้อ เบียดหน้าเบียดหลังกันนะก็มาเบียดลงสา ไปเดินหน้าเข้าไป แต่ก็ว่าถอยดากเสียบเข้าไปหาเราหรอก หนดากเข้าไปแล้วก็เลี้ยวไง แล้วนกก็อยู่บ่ได้แล้วกูอยู่บ่ได้แล้วเดี๋ยวนกว่า เริ่มจะวุ่นวายกูแล้วนกอะไรมา อีกแป๊บเดียวอีกหน่อยหนึงลูกพี่อึดใจหนึง ไปแล้วละ รออีกหนึ่งอึดใจ ใหญ่ก็มาดิ M9808 นั่นต้อม อ้อยให้ลูกพี่เรา บ่ต้องใส่คน M9808 ใช้หางของจอห์นเดียร์บ่ทำไมสีเขียวๆน่าสิแม่นนะ เริ่มสิวุ่นวายกันแล้วเด้ แต่มันยังแต่ยังวุ่นวายใส่ผงกันอยู่บัดนี้เอาได้ลูกพี่หนีไปไสหนีแล้วบ่ ให้คนตัดเอารถแล้วว่ะหนีแล้วเขาบ่อยู่แล้วแล้วว่ะ เดี๋ยวก็เฮ็ดยากซะเหลือเกินนะพี่ว่าเด้ ไปเอามาเท เอามาเทใส่นี่บ่ พอลูกพี่พอ ไปเบิดแล้วไปแปลงได้บัดนี่ แปลงไหนลูกพี่ นี่จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์เดี๋ยวลูกพี่แกย้ายแปลงก่อน ลูกพี่แกจะไปไหน มาใส่ ไป แล้วลูกพี่ไปใส่ ก็ตัดเดี๋ยวลูกพี่ไว้ดันเอาเลยสิ ไป